วิชาการก้าวหน้า ศาสนามั่นคง อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ โรงเรียนศานติธรรมจังหวัดยะลา ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2527 เป็นโรงเรียนที่อยู่ภายใต้มูลนิธิโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิ โดยมีอัลมารฮูมฮะจีฮารุน บินสุหลง เป็นผู้รับใบอนุญาต ด้วยความมุ่งมั่นและทุ่มเทของคณะบริหารสถานศึกษา ทำให้เกิดความไว้วางใจต่อสังคม มีจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และทำให้เกิดอุปสรรคด้านอาคารสถานที่ที่ไม่อำนวยต่อจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้น ทีมบริหารสถานศึกษาได้มีมติที่ประชุม มีการวางแผนจัดซื้อที่ดินจำนวน 17 ไร่ ด้วยคำเนียะที่ดี อัลลอฮ์ทรงได้อนุมัติโครงการนี้ และเมื่อปีพุทธศักราช 2538 โรงเรียนศานติธรรมได้ย้ายมาตั้งถิ่นที่หมู่บ้านดารุสสลามมลายูบางกอก เลขที่ 43/1 หมู่ 2 ตำบลสะเตงนอก อำเภอเมือง จังหวัดยะลา โดยมีนายประเสริฐ เจ๊อ๊อ เป็นผู้จัดการโรงเรียน และมีอัลมารฮูมสมาน หิมมินะ เป็นผู้รับใบอนุญาตแทนอัลมารฮูมฮะจีฮารุน บินสุหลง ที่ได้เสียชีวิตลง โรงเรียนศานติธรรม ถือว่าเป็นโรงเรียนแห่งแรกในจังหวัดยะลา ที่เปิดสอนหลักสูตรสามัญควบอิสลาม เพื่อปลูกฝังให้ลูกๆ มีความรู้ด้านอัลอิสลาม เป็นต้นกล้าที่สามารถงอกเงยในสังคมที่กำลังจะพัฒนาได้อย่างสวยงาม และถูกต้องตามหลักการของอิสลาม วิชาการก้าวหน้า ศาสนามั่นคง เป็นปรัชญาของโรงเรียนศานติธรรม ด้วยความพยายามที่สร้างให้ลูกๆ มีทักษะด้านวิชาการ และการใช้ชีวิตที่สามารถสนองโองการของอัลลอฮ์ ศานติธรรมได้เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย ปัจจุบันโรงเรียนศานติธรรมมีอายุครบ 39 ปี ได้ผลิตบัณฑิตมามากมายหลายรุ่น และจะยังคงเป็นสถานที่มอบความรู้ให้กับสังคมบ้านเราตลอดไป เมื่อปีพุทธศักราช 2550 อัลมารฮูมวะฮาบเห็นประธาน ได้รับตำแหน่งเป็นผู้จัดการคนใหม่ และเริ่มมีการพัฒนาอาคารสถานที่ เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับลูกๆได้อย่างดี เช่น อาคารนูรุลฮิดายะห์จำนวน3ชั้น สร้างอาคารโรงอาหารขนาดใหญ่ ในส่วนของวิชาการก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่งผลให้โรงเรียนศานติธรรมได้ผ่านการประเมินของสมศ.ทุกปี ผลงานและชื่อเสียงที่เด่นชัด นักเรียนของเราสามารถพิชิตแชมป์คะแนนสอบเอเน็ตที่สูงที่สุดในจังหวัดยะลา ปัจจุบันโรงเรียนศานติธรรมได้แต่งตั้งนายอภิรักษ์สามแอ อดีตนายอำเภอที่ได้เกษียณอายุราชการ เป็นผู้จัดการโรงเรียนศานติธรรมคนใหม่ และมีนายสมานงะหงอ อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนสพท.ที่ได้เกษียณอายุราชการเช่นกัน มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนศานติธรรม ด้วยทีมคณะผู้บริหารที่หลากหลายความสามารถ โรงเรียนของเราจะเดินหน้าต่อไป เพื่อสนองความต้องการของผู้ปกครอง ที่ต้องการให้ลูกหลานประสบความสำเร็จด้านวิชาการ ทั้งศาสนาและสามัญ ปัจจุบันโรงเรียนของเราได้เปิดหลักสูตรต่างๆ เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ลูกๆได้เรียนรู้ เพื่อให้ทันกับการพัฒนาของโลกแบบก้าวกระโดด เช่น หลักสูตรว่ายน้ำในระดับอนุบาล หลักสูตรมินิ EP ในระดับประถมศึกษาในช่วงชั้นที่ 1 และจะมีโครงการดีๆ ที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีการศึกษาหน้า โรงเรียนศานติธรรมของเรามีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้นมากกว่า 1,500 คน ที่มาจากหมู่บ้านต่างๆ ประกอบด้วยจังหวัดปัตตานี ยะลา นราธิวาส และสงขลา มีรถรับส่งจำนวน 57 คัน สุดท้ายนี้ด้วยความตั้งใจของบรรพบุรุษเราได้ก่อตั้งโรงเรียนแห่งนี้ขึ้นมา เพื่อสร้างคน สร้างโอกาส และสร้างนิสัย ให้ลูกๆเป็นลูกที่ดีของบิดามารดา เป็นบ่าวที่ดีของพระองค์อัลลอฮ์และเป็นประโยชน์ของสังคมชาติในอนาคต จึงขอฝากให้ผู้ปกครองทุกท่าน ช่วยกันดูอาให้โรงเรียนศานติธรรมของเราสามารถยืนอยู่ณจุดนี้อย่างสง่างามและเข้มแข็งตลอดไป Sekian wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.